Enfa A พลัส มหัศจรรย์นิทานดนตรี ภูมิใจเสนอ
นิทานปลาดาว
พ่อคะ ดาวสวยจังเลยค่ะ เต็มฟ้าไปหมดเลย
นั่นดาวอะไรครับพ่อ
ไหนไหน อ๋อ ดาวลูกไก่น่ะลูก
ตรงไหนคะพ่อ ตรงไหนดาวลูกไก่
นั่นไงลูก ที่อยู่รวมๆกันเป็นหมู่เนี่ยเหมือนลูกไก่ไงล่ะ
แล้วอันไหนดาวเทียมครับพ่อ
เรามองไม่เห็นหรอกลูก ดาวเทียมน่ะดวงมันเล็กมากๆเลยนะ ถ้าเทียบกับดาวจริงๆเนี่ย
พ่อคะ หนูนอนหนุนตักพ่อดูดาวได้ไหมคะ
นอนด้วยนอนด้วยจะได้ดูดาวชัดๆ
อ่าอ่ามานอนกันทั้งคู่เลยมา แบ่งกันคนละข้างนะ
ดาวหาง พ่อคะเมื่อกี้มีดาวหางค่ะ ลั่นเร็วมาก หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
อ๋อนั่นเขาเรียกว่าดาวตกจ้ะ ไม่ใช่ดาวหางลูก
แต่มันมีหางนี่นาทำไมไม่เรียกว่าดาวหางแล้วดาวตกมันตกไปทางไหนล่ะฮะ
ก็ตกลงไปในทะเลนะสิ เรานี่ไม่รู้เรื่องเลย
เอาละเอาละไม่ต้องเถียงกัน ขยับมาใกล้ๆสิพ่อจะเล่านิทานให้ฟัง
ดีจังเลย
เฮ้
นิทานนิทาน
นิทานนิทาน
มาสิมาล้อมวง เรามานั่งลงใกล้ๆกันไว้ เธออย่าเพิ่งไปไหน ก็มีอะไรจะเล่าให้ฟัง กาลครั้งหนึ่งนั้น ยังมีตำนานเรื่องดาวน่าชัง ดาวดวงนั้นลอยคว้างอยู่ในท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย
นานมาละบนท้องฟ้าไม่ใกล้ไม่ไกลเนี่ยแหละมีดวงดาวมากมายเลยโคจรอยู่ร่วมกัน ทั้งดาวเคราะห์ดาวฤกษ์น้อยใหญ่นับร้อยนับพันต่างก็เป็นดาวที่สวยงามมีสีสันสดใสและก็ลวดลายแปลกตาบางดวงเนี่ยนะมีวงแหวนล้อมรอบสองสามวงเลยนะบางดวงก็ส่องแสงเจิดจ้าบ้างก็มีดวงจันทร์สีนวลๆคอยโคจรอยู่รอบๆคล้ายกับว่าจะหลงไหลความงามของดาวดวงนั้น บางดวงก็เสน่ห์แรงถึงขั้นมีดวงจันทร์มาโคจรอยู่รอบๆตั้งหลายดวงนะลูก
แล้วดาวเทียมล่ะดาวเทียมมีไหมครับ
เราอย่าเพิ่งขัดสิ ดาวเทียมอยู่นั่นแหละ นี่มันเรื่องดาวจริงๆ ไม่เกี่ยวกับดาวเทียมสักหน่อย ใช่ไหมคะพ่อ
เอาล่ะเอาล่ะตอนนั้นยังไม่มีดาวเทียมหรอกลูก
เห็นไหมล่ะ ก็พ่อบอกว่านานมาแล้วไง แค่นี้ก็จำไม่ได้
อ่ะอ่ะอาจจะฟังต่อไหมเนี่ย
ฟังค่ะ
ฟังครับ
การละครั้งหนึ่งนั้น ยังมีตำนานเรื่องดาวน่าชัง ดาวดวงนั้นลอยคว้างอยู่ในท่ามกลางหมู่ดาวมากมายแต่ดาวน้อยไม่ค่อยจะสวยไม่นวลไม่ผ่องไม่ส่องประกายมีแต่ริ้วแต่ร่องแต่รอยเป็นดาวขี้เรกว่าดาวไหนไหน ต้องโดนล้อน่าเกลียดน่าชัง โดนทำทุกอย่างให้ดาวต้องอาย เพราะว่าแตกต่างไป ทำให้ดาวน้อยต้องทนน้อยใจ
ท่ามกลางดวงดาวมากมายนั้นก็มีดวงดาวดวงเล็กๆดวงหนึ่งหมุนรอบตัวเองอยู่เงียบๆในมุมที่มืดมิดมุมหนึ่งบนท้องฟ้า ด้วยความที่มันเป็นดาวดวงเล็กมากๆและก็เต็มไปด้วยริ้วรอย ไม่มีวงแหวนสวยงามไม่มีประกายแสงสีสันสดใส เป็นดาวที่ขี้เหร่ที่สุดบนท้องฟ้า มันอยู่อย่างโดดเดี่ยวไม่มีเพื่อนไม่มีดวงจันทร์ดวงไหนมาโคจรอยู่ใกล้ๆเลย
น่าสงสารจัง
ใช่แล้วล่ะลูก มันน่าสงสารมากเลยล่ะ ด้วยความที่ไม่สวยเหมือนดาวดวงอื่นๆมันจึงกลายเป็นที่น่าขันของบรรดาดวงดาวทั้งหลาย ที่มักจะหัวเราะให้กับความขี้เหร่ของมันทุกครั้งที่โคจรมาใกล้ อย่างดาวเคราะห์สีส้มดวงโตน่ะ มักจะพูดว่ามันเสียงดังเชียว นี่มันก้อนอะไรกันเนี่ยทำไมน่าเกลียดอย่างเนี้ยนะหืม ไม่เพียงแค่นั้นนะ ดวงจันทร์สีนวลยังมาซ้ำเติมมันอีก นั่นสิเป็นริ้วเป็นแฉกอะไรน่ะ ขี้เหร่จริงๆเลยนะเธอเนี่ยหุ้ยไปดีกว่า และดวงจันทร์ก็รีบหมุนรอบตัวเองให้ออกห่างมันไปอีกด้วย บ้างก็แอบซุบซิบนินทา ชี้ชวนกันให้ดูร่องรอยต่างๆบนตัวของมันด้วยสีหน้ารังเกียจ แม้แต่ดาวเคราะห์ที่มีวงแหวน ก็ยังแอบกระซิบให้ดาวฤกษ์สีฟ้าดวงใหญ่ฟังเลย นี่นี่พี่ดาวฤกษ์ ฉันว่าพี่อย่าส่องแสงไปแถวๆเจ้าดาวน่าเกลียดนั่นเลยนะ แค่ฉันเห็นมันแค่รางๆเนี่ยก็ขนลุกแล้วแหละอืม ที่แย่ไปกว่านั้น พวกแก๊งดาวหางวัยรุ่นและพวกแก๊งอุกกาบาต ก็พากันแกล้งดาวดวงนั้น บ้างก็พุ่งชนมันให้ยิ่งเป็นร่องเป็นรอยมากขึ้น บ้างก็โฉบเข้าไปใกล้มันให้มันตกใจจะได้หัวเราะกันสนุกสนาน เฮ้ยพวกเราเอาอะไรพุ่งชนให้พรุนเลยเออเอาเอาเอาเร็ว <laughs>
ดาวเจ้าน่าสงสาร ต้องอยู่ลำพังต้องอยู่เดียวดาย ฟ้าก็หมดความหมายเมื่อไม่มีใครมาเป็นเพื่อนดาว แล้ววันหนึ่งดาวน้อยก็โบกมือลาฟ้าที่พรางพราว เริ่มไม่อยากเป็นดาวเลยโดดลงมาจากฟ้ากว้างใหญ่
เมื่อไม่มีเพื่อนไม่มีใครยอมรับ ท้องฟ้าก็ไม่มีความหมายอะไรสำหรับดาวดวงนั้น ทำไมนะ ทำไมดาวดวงอื่นๆถึงต้องรังเกียจเราด้วยนะ เพียงแค่เพราะว่าเราไม่สวยงามเหมือนพวกเขานั่นเองเหรอ เขามองแค่ผิวที่ขรุขระ กับรูปร่างประหลาดประหลาด ก็ตัดสินว่าเราไม่น่าคบแล้วหรือไง เจ้าดาวดวงน้อยไม่เข้าใจ มันไม่ได้อยากอยู่อย่างโดดเดี่ยว ไม่อยากอยู่โดยต้องระวังคนอื่นมารังแก ไม่ชอบโดนหัวเราะเยาะโดนรังเกียจ ในที่สุด มันก็ตัดสินใจว่า มันไม่อยากเป็นดาวอีกต่อไป คืนหนึ่ง มันก็เลยตัดสินใจ กระโดดลงมาจากท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ และทิ้งทุกอย่างเอาไว้บนฟ้านั้น
ร่วงดิ่งลงมาจากฟากฟ้ามีแสงส่องเป็นปล่องเป็นสายพาดผ่านฟ้าที่มีแต่ดาวแต่มีหางยาวกว่าดาวไหนไหน บนแผ่นน้ำของท้องทะเล ดาวน้อยหล่นและจมน้ำไป ดูทุกอย่างต่างไปเมื่อไม่ใช่ฟ้าที่ดาวคุ้นเคย
หลังจากที่มันกระโดดลงมาจากฟ้า ดาวดวงนั้นก็ตกลงไปในทะเล แล้วก็จมลงจมลง ลึกลงลึกลง ความที่มันเป็นดาวมันว่ายน้ำไม่เป็น มันก็เลยจมลึกลง ลึกลง มืดลงมืดลง จนในที่สุด มันก็จมดิ่งลงไปถึงก้นทะเล และก็หยุดนิ่งอยู่ตรงนั้น น้ำทะเลเย็นเฉียบ บรรยากาศมืดมิดของก้นทะเลเนี่ยทำให้มันกลัวมาก มันเริ่มลังเลว่าเอ๊ะมันคิดถูกแล้วหรือไม่ที่กระโดดลงมาจากท้องฟ้าเนี่ย ความมืดและความไม่คุ้นเคยเนี่ยก็ทำให้มันกลัวมากเลย
ผมก็กลัว
หนูด้วย
ทุกอย่างก็นิ่งเงียบและก็เย็นเฉียบอยู่นานแค่ไหนเนี่ยจำไม่ได้ละ แต่แล้ว ในความนิ่งเงียบนั้นก็ปรากฏเงาลางๆของสายตาหลายสิบคู่ กำลังจ้องมองมันอยู่ นั่นทำให้มันตกใจกลัวมากขึ้นไปอีก ใครกันนะที่มองอยู่ ที่นี่ไม่ใช่ท้องฟ้า สายตาพวกนั้น ไม่ใช่สายตาของเหล่าดวงดาวต่างๆอย่างแน่นอน แล้วมันเป็นสายตาของอะไรกันล่ะ ยิ่งคิด มันก็ยิ่งกลัว เจ้าของสายตาคู่หนึ่ง ค่อยๆเผยตัวออกมาจากความมืดนั้น และขยับเข้าใกล้ดาวที่นอนนิ่งอยู่ที่ก้นทะเล ปลาตัวหนึ่งเอ่ยปากถามดาว โดยมีสัตว์น้ำน้อยใหญ่ส่งเสียงงึมงำสงสัยอยู่รอบๆ เธอเป็นใครน่ะ หน้าตาแปลกๆ ใช่ใช่ เธอเป็นใครเหรอ เออฉัน ฉัน ฉันเป็นดาวจ้ะ มันตอบออกไปแบบตะกุกตะกัก เพราะไม่ค่อยได้คุยกับใคร ฉันชื่อหมึกจ้ะ ใครๆอ่ะเรียกฉันว่าปลาหมึก เจ้าปลาหมึกตัวโตว่ายน้ำมาด้านหลัง เข้ามาพูดเสียงดังอย่างอารมณ์ดีอยู่ข้างๆดาวโดยไม่รังเกียจ แถมแนะนำสัตว์ตัวอื่นๆต่อซะด้วยนะ ส่วนพี่หน้างองอนั่นน่ะ ชื่อพี่หมาน้ำ แล้วก็ที่ตัวใสๆนั่นก็แมงกะพรุน โอ้โนนโนนโนนส่วนที่ตัวโตๆกระพือปีกพรึบๆนั่นน่ะก็น้ากระเบนจ้ะ เจ้าดาวดวงน้อยดวงนั้น มองตามอย่างสนใจ แล้วก็พบว่าแต่ละตัวนั้นรูปร่างหน้าตาแตกต่างกัน สีสันก็ไม่เหมือนกัน ทุกตัวล้วนแต่มีลักษณะเป็นของตัวเอง และที่สำคัญ สิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนเดิมเลย ก็คือ ทุกตัวนั้น ไม่แสดงท่ารังเกียจมันเลยแม้แต่น้อย แต่กลับยิ้มแย้มและพูดคุยอย่างที่ไม่เคยมีใครทำกับมันมาก่อนเลย เจ้าดาวน้อย ถามเสียงไม่ค่อยมั่นใจออกไปว่า เออพวกพวกเธอมาพูดคุยกับฉันน่ะ ไม่รังเกียจฉันเหรอ ปลาหมึกทำเสียงสงสัยตอบ อ้าว ทำไมพวกเราต้องรังเกียจเธอด้วยล่ะ ก็ฉันฉันไม่สวยเลยนะสิ ผิวก็ขรุขระไม่เหมือนใครเลยอะ น้ากระเบนเสียงเหน่อเลยเอ่ยน้ำเสียงใจดีกับดาวว่า แหม ที่เนี่ยไม่มีใครเหมือนใครทั้งนั้นแหละเจ้าดาวเอ้ย แต่พวกเราก็อยู่ร่วมกันอย่างดีนะ ดาวเริ่มรู้สึกดีขึ้น เมื่อได้ยินน้ากระเบนพูดอย่างนั้น ส่วนเจ้าหมึกก็ยังอารมณ์ดีถามต่อไปว่า เออเธอมาจากไหนเหรอจ๊ะ แล้วมายังไงเนี่ย มาตัวเดียวเหรอ หรือมากับใคร ดาวดวงน้อยอารมณ์ดีขึ้นมาก มันเริ่มหัวเราะในความอารมณ์ดีของเจ้าปลาหมึก ฉันจำไม่ได้แล้วล่ะว่ามาจากไหน แล้วมันก็ไม่สำคัญแล้วด้วย แต่จะรังเกียจไหมล่ะถ้าฉันจะขออาศัยอยู่ที่นี่ด้วยอ่ะ น้ากระเบนจึงตอบออกไปแบบเนินๆแต่จริงใจว่า เอ้ยทำไมจะไม่ได้ล่ะ ท้องทะเลนี่ก็กว้างใหญ่ มีที่ทางมากมายให้เจ้าได้อยู่อาศัย อันก็ยินดีต้อนรับสู่บ้านมหาสมุทรของพวกเรา เอ๊แต่ เราจะเรียกเธอว่าอะไรดีล่ะ เออนั่นสินะ ปลาหมึกเห็นด้วยเสียงดัง น้ากระเบนเลยออกความคิดให้ว่า เธอว่าเธอเป็นดาว งั้นเราเรียกเธอว่าปลาดาวก็แล้วกันนะ ดีไหม อ๋อดีดีจ้ะดี ฉันฉันชื่อปลาดาว
ปลาก็เริ่มสงสัยเข้ามาใกล้ดาวที่อยู่ในน้ำวันที่น่าจดจำเมื่อดาวดวงนั้นเริ่มมีเพื่อนใหม่ ปลาที่อยู่ในน้ำรูปร่างหน้าตาก็ต่างกันไป ท้องทะเลสดใสเมื่อไม่มีใครมาคอยแกล้งดาวจากดาวน้อยที่อยู่บนฟ้าอยู่ในฝูงปลาเลยเป็นปลาดาวต่อไปนี้ไม่ต้องอายเขาไม่กลัวขี้เรกว่าปลาไหนไหน สิ่งที่รู้จากเรื่องปลาดาวอย่ากลัวว่าเราจะไม่เหมือนใคร ถึงแม้แตกต่างกันไป ก็แค่ให้เราเป็นตัวของเรา ก็พอ
ตั้งแต่นั้นมา ดาวดวงนั้นก็เลยกลายเป็นปลาดาว อาศัยอยู่ในท้องทะเลแห่งนั้นอย่างมีความสุข มันได้เป็นตัวของตัวเอง โดยไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครอีกต่อไป เห็นไหมลูก ถึงแม้เราจะแตกต่างกันน่ะนะ แต่ถ้าเราเป็นตัวของเราเอง เราก็จะมีชีวิตที่มีความสุขได้ ไม่ว่าลูกจะรูปร่างหน้าตายังไง เราก็เป็นคนดีได้นะลูก สนุกไหมล่ะลูก
สนุกค่ะพ่อ
แต่ผมปวดฉี่
โถเอ้ย
<laughs>
มาสิมาล้อมวง เรามานั่งลงใกล้ๆกันไว้ เธออย่าเพิ่งไปไหนก็มีอะไรจะเล่าให้ฟัง การละครั้งหนึ่งนั้น ยังมีตำนานเรื่องดาวน่าชัง ดาวดวงนั้นลอยขวางอยู่ในท่ามกลางหมู่ดาวมากมายแต่ดาวน้อยไม่ค่อยจะสวยไม่นวลไม่ผ่องไม่ส่องประกายมีแต่ริ้วแต่ร่องแต่รอยเป็นดาวขี้เรกว่าดาวไหนไหน ต้องโดนล้อน่าเกลียดน่าชังโดนทำทุกอย่างให้ดาวต้องอาย เพราะว่าแตกต่างไป ทำให้ดาวน้อยต้องทนน้อยใจ ดาวเจ้าน่าสงสารต้องอยู่ลำพังต้องอยู่เดียวดาย ฟ้าก็หมดความหมายเมื่อไม่มีใครมาเป็นเพื่อนดาว แล้ววันหนึ่งดาวน้อยก็โบกมือลาฟ้าที่พรางพราว เริ่มไม่อยากเป็นดาวเลยโดดลงมาจากฟ้ากว้างใหญ่ ร่วงดิ่งลงมาจากฟากฟ้า มีแสงส่องเป็นปล่องเป็นสายพาดผ่านฟ้าที่มีแต่ดาวแต่มีหางยาวกว่าดาวไหนไหน บนแผ่นน้ำของท้องทะเล ดาวน้อยหล่นและจมน้ำไป ดูทุกอย่างต่างไป เมื่อไม่ใช่ฟ้าที่ดาวคุ้นเคย ปลาก็เริ่มสงสัยเข้ามาใกล้ดาวที่อยู่ในน้ำวันที่น่าจดจำเมื่อดาวดวงนั้นเริ่มมีเพื่อนใหม่ ปลาที่อยู่ในน้ำรูปร่างหน้าตาก็ต่างกันไป ท้องทะเลสดใสเมื่อไม่มีใครมาคอยแกล้งดาวจากดาวน้อยที่อยู่บนฟ้าอยู่ในฝูงปลาเลยเป็นปลาดาวต่อไปนี้ไม่ต้องอายเขาไม่กลัวขี้เรกว่าปลาไหนไหน สิ่งที่รู้จากเรื่องปลาดาวอย่ากลัวว่าเราจะไม่เหมือนใคร ถึงแม้แตกต่างกันไป ก็แค่ให้เราเป็นตัวของเรา ก็พอ